หลังจากตอนที่แล้วที่พีเตอร์ได้บอกเราหลายอย่างทั้งเรื่องของทักษะที่ควรมีในการทำอาชีพนักวาด ความสำคัญของชื่อเสียงในฐานะนักวาดและอื่นๆอีกมากมาย ในตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วค่ะ ความรู้ประสบการณ์อัดแน่นจริงๆ ถ้าหากใครยังไม่ได้ดูตอนก่อนหน้านี้ ย้อนไปดูได้ที่การ์ดด้านบนได้เลยนะคะ
freelance กับเทคนิคการเป็น
อือฮึ
freelance นะคะ
ผมเออผมแบ่งเป็นสองกอง มีงานที่ต้องรับผิดชอบกับงานที่อยากทำงานที่อยากทำคือวาดรูปงานที่ต้องรับผิดชอบ
อืม อืม
เช่น ต้องเตรียมหลักสูตรสอน ต้องตรวจการบ้าน ต้องไปส่งหนังสือที่ไปรษณีย์อะไรเงี้ย ต้องส่งใบราคาให้ลูกค้าอะไรเงี้ยฮะ ก็ผมก็ยังอยากวาดรูปอยู่
อืม
เปิดมาผมก็จะวาดรูปก่อน
อ่า
เพื่อบอกตัวเองว่าได้ทำสิ่งที่อยากทำโอเคสาแก่ใจแล้วก็ไปทำงานที่ต้องรับผิดชอบ
อ่า
แต่ถ้ากลับกันมาทำงานได้ทำงานวาดรูปไม่ต้องสอนออนไลน์แล้วแต่ต้องทำงานอิปาถะอื่นๆใบเสนอราคาส่งหนังสือนู่นนี่นั่นเตรียมคิดคอร์สอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็จะทำงานที่ไม่อยากทำก่อนเพราะมันใช้เวลาไม่นานเคลียร์ก่อนแล้วค่อยอ่ะที่เหลือเวลาก้อนใหญ่ๆมาวาดรูป
อ๋อ แต่ก็ต้องมีวาดรูปตลอด
ใช่ใช่พยายามให้มีอยู่วาดรูปตลอด
อืมอืมแต่ว่าพอเอามาทำเป็นงานอย่างเงี้ยไม่รู้สึกว่าวาดรูปแล้วมันเครียดอะค่ะเราจัดการกับมันยังไง
เดี๋ยวขอแบ่ง subset ของความเครียดความเครียดมาจากอะไร
โอ้โห
ส่วนใหญ่ความเครียด
ละเอียดมากเวอร์
ความเครียดก็จะมาจากงานอย่างปีที่แล้วงานของที่โปรเจกต์ร่วมกับญี่ปุ่นซาวาระหรือ
อืม
การทำที่เคยโปรเจกต์ร่วมกับญี่ปุ่นแสดงงานที่ญี่ปุ่นมันก็จะมีโจทย์ที่คนทางนู้นอยากให้เราวาดที่นี่ที่นี่ที่นี่
อ่า อืม
และบางที่แบบหรือวิวมันไม่ได้บันดาลใจเรา
อ่าเราไม่รู้สึกอยากวาดอืม
ใช่ใช่ใช่คือวัตถุดิบมันไม่ได้อยากมาทำอาหารอะไรเงี้ย
อ่าอ่าเข้าใจ
เออแต่เราก็ต้องหาแง่มุมหรือเทคนิคอะไรที่ทำภาพนั้นให้ออกมาโอเคหรือแบบเออตอบโจทย์ลูกค้าได้แต่เราก็
น่าสนใจเออ อืมอืมอืม
วาดในลักษณะที่รับผิดชอบงานให้มันผ่านออกไปต่ออะไรเงี้ยที่มันเอาไปใช้งานได้
อืม อืม
วันที่เราไปถ่ายรูปฝนแม่งตกอะไรเงี้ยได้ซ้อนรูปแบบเอามาใช้ไม่ได้เลยเอ๊ะต้องต้องพยายามหารูปที่ที่พอใช้ได้มาวาด
อ๋อ อ๋อ เวลาทำ freelance อะมัน
อืม
ไม่ไม่ใช่อาชีพที่มั่นคงเนาะพวกเรื่องแบบว่ารายได้อะไรเงี้ยเหมือนพี่บริหารยังไงอ่ะ
การหมุนเงินอย่างเงี้ยอันแรกที่นึกออกคือเออถ้าอย่างเงี้ยต้องมีชื่อเสียงหรือไม่ต้องมีต้องมี
อืม อ่า
connection connection ของเราที่ใครจะจ้างเราอะไรเงี้ยอ่าถ้าถ้าหลักการที่ได้ใช้จริงๆตอนที่ทำที่ผ่านมาคือทำไงให้ให้ให้เต็มที่อ่ะลูกค้าจ้างจ้างห้าสิบทำร้อยลูกค้าจ้างร้อยทำสองร้อยผมประเมินงี้ถ้าช่วงเริ่มต้นนะ
อ่า อืม อืม
มันเป็นพอร์ตของเรา มันเป็นพอร์ตที่จะส่งต่อไปให้ลูกค้าคนต่อไปที่แบบเห็นงานแล้วแบบเฮ้ยเราจ้างอย่างนี้งานนี้เท่าไหร่เราก็สามารถเริ่มเรียกราคาที่เราอยากได้มากขึ้น
อืม อืม อืม
ตอนแรกงานมันห้าสิบใช่ไหมเราทำงานร้อยลูกค้าไม่เห็นเราก็อาจจะเรียกงานราคาเพิ่มขึ้นได้แล้วก็วิธีนี้ที่เราทำงานเต็มที่ตลอดงานเราก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไป
อืม เหมือนแบบว่าให้คุณค่ามากกว่าที่เขาแบบ expect อะ
แต่ก็จะมีมุมที่ผมพอพอทำทำไประยะหนึ่งผมก็จะมีประเมินเหมือนกันแต่ว่าในมันมีหลายๆมิติเหมือนกันเช่นการบริการ
อืม อืม
อ่าบางทีลูกค้าไม่ได้ต้องการงานเกรด A แต่ต้องการงานระดับ
อืม
B แต่เสร็จตามเวลา
อ๋อโอเค
ก็ happy แล้วอะไรเงี้ยไอ้ที่ผมบอกไปตอนแรกที่
อืมอืม
ทำทุกทุกงานให้เกินร้อยอ่ะพอทำไประยะเวลาหนึ่งเราอาจจะมันจะเริ่มมันจะเป็นหนัก
อืม
เราอาจจะวิเคราะห์แต่ละงานก็ได้ว่างานนี้จริงลูกค้าต้องการระดับไหน
อืม
บางทีมันอาจจะเป็นแค่มันเป็นฉากหลังของดาราคนหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งดาราเป็นตัวเด่น
อ่า อ๋อ
เอองานเราเป็นแค่แบบ
งานรองอืมอืมอืม
background อาจจะเบลอๆด้วยซ้ำ เออแต่เขาแบบแค่ทำตามเวลาเสร็จทันเขา win-win ทั้งสองฝ่าย happy อะไรเงี้ย
อ่าโอเคก็การคุยกับลูกค้าก็คือสำคัญแล้วอย่างนี้ตอนนี้รายได้หลักของพี่เตยนี่คือมาจากตัวงานพวกนี้ด้วยป่ะคะ
รายได้หลักมาจาก
ออกมาจากการสอน
งานสอนกับขายภาพสีน้ำ
อ่าก็คือภาพที่วาดวาดอยู่ตอนช่วงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
เคยตีพิมพ์ที่ญี่ปุ่นมาก่อนไหมคะหรือว่า
ไม่เคยฮะ
อ๋อไม่เคยหรือว่านิทรรศการก็คือที่ไทยอย่างเดียวเลยป่ะหรือว่า
ที่ญี่ปุ่นถ้ารวมที่จัดแล้วสองครั้ง
อืมอืมแต่ว่ายังไม่เคยตีพิมพ์ที่นู้น
สองครั้งแต่ที่ญี่ปุ่น ใช่
ทำมาขนาดเนี้ยคิดว่ามีข้อผิดพลาดอะไรที่ไม่อยากให้คนอื่นทำตามไหม ในสายอาชีพนี้หรือว่าในชีวิตส่วนตัวก็ได้
อ๋อ ดีลเรื่องเงินดีๆนะฮะไม่ว่าลูกค้าคนนั้นจะเป็นเครดิตดีแค่ไหนหรือเป็นเพื่อนเราเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ย
อืม
ใครๆก็มีสิทธิ์ชิ่งเงินเราได้เพราะฉะนั้นการดีลเรื่องจ่ายตังค์เรื่องเก็บอะไรทำให้เป็นมาตรฐานไว้คือเป็นหลักฐานหรืออะไรไว้อะเพื่อในการเก็บเงินได้แบบตามที่เราวางไว้
หลักฐานนี้ก็คือหมายถึงแบบส่งใบเสนอราคา
ส่งใบเสนอราคาหรือคุยว่างานนี้มันจะราคาเท่าไหร่แล้วจะจ่ายเมื่อไหร่
อืม อืมอืมก็คือเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เลย
มันจะได้ตังค์เมื่อไหร่ ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ราคาสูงขนาดนั้นนะคะ
ผมก็จะคิดสถานการณ์เผื่อเผื่อว่าเผื่อ worst case อะที่แย่ที่สุดที่เขาจะชิ่งงานในโอกาสไหนที่เราจะเจ็บน้อยสุด
อืม
อย่างรูปวาดถ้าเอาที่ของที่ประสบการณ์จริงการขายรูปวาดผมผมผมจะไม่ปิดโอกาสว่ามีคนมาจองคนที่หนึ่งแล้ว
อ่า
ถ้ามีจองคนที่สอง สาม สี่ผมจะบอกเขาว่าคุณได้บัตรคิวจองคนที่สอง สาม สี่เพราะว่ามีโอกาสที่คนที่หนึ่งจะเทได้เพื่อเป็นการรับประกันว่าภาพนี้มันขายได้คือมันมันจะไม่เท่ถ้าแบบคนที่หนึ่งเทแล้วเรามาประกาศใหม่ว่าเฮ้ยภาพนี้หลุดจอง
โอ้โอ้ เอ้ยก็ หลุดจอง
ขอมาขายใหม่อะไรเงี้ย
<laughs> ฟีลลิ่งเหมือนอะไรอ่ะ หลุดจองอ่ะ
<laughs> คือรู้สึกมันด้อยค่าลงทันทีอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออจริงจริงจริงอืม
คิดว่างานที่งานที่รับ ถ้ามันถ้าบางงานมันเทาๆอะไรเงี้ยก็คิดเผื่อไว้ด้วย
เทาเทา เทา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 ยังไง
เทาๆเช่นทำงาน animation อันเนี้ยอันเนี้ยแล้วแต่ผมว่าอันเนี้ยแล้วแต่มุมมอง
อืม
อย่างผมเคยผมไม่รับงานที่เกี่ยวกับทำธุรกิจเครือข่ายที่ส่งเสริมการขายอะไรพวกนี้
เอ็มอืม อ่า
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าการวาดแฟนอาร์ตของซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันจะผิดไหมมันก็มันก็เสี่ยงให้โดนวิพากษ์วิจารณ์ได้
ผิดไหม อืม สมัยนี้คือทุกอย่างมัน sensitive
ใช่ <laughs> มันดราม่าง่าย
จริงๆค่ะ sensitive มากเออ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือสายเทาทั้งหลายก็ถ้าจะดีก็คืออย่าไปยุ่ง สำหรับพี่เต้ยคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จอะเป็นยังไง
คนวาดวันพีซ
เพราะว่าวันนี้อันนั้นก็ได้ค่ะ
<laughs> ที่มีอนุสาวรีย์ตั้ง
เออได้ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่หรือคนวาดดราก้อนบอลอย่างเงี้ย
อืมก็คือต้องเป็นระดับนั้นเลยถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จเหรอหรือยังไง
พี่ตั้มด้วยพี่ตั้มอย่าง
อ่าพี่ตั้มด้วยอืมอืม
ก็ ชื่นชมแกที่แกแบบไปมีชื่อเสียงทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่น ส่วนอื่นๆส่วนที่เป็นไอดอลที่ที่ชัดสุดในในที่ผมก็ยังชอบอยู่คือไฮยาโอะ ตอนแรกผมก็เลิกทำ animation ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ พอไปดูสัมภาษณ์ไฮยาโอะ ก็ยังรู้สึกว่ามันได้ไฟได้อะไรกลับมากระตุ้นเราที่แบบในการทำงานของเขาเขามีความความคิดที่ค่อนข้างชัดเจนตรงไปตรงมา
เพราะฉะนั้นความสำเร็จของพี่ก็คือออกแนวแบบว่าแลดูยิ่งใหญ่ไหม international อย่างนั้นเหรอ
เออจริงก็อยาก international แต่ในมุมนึงก็อยากจะไปวาดรูปบนภูเขาอยู่อย่างสงบอะไรเงี้ยอืมแต่ก็แบบใช้ชีวิตแบบนั้นได้อยากอยากมีชีวิตส่วนที่สงบแต่ก็อยากเป็นที่รู้จักอืมอยากมีผลงานเป็นที่รู้จัก
อ่า อืมอืมอืมก็ณจุดนี้ก็คือยังมีทางแผนต่อยังมีต้องไปเอ่อไปลงงานที่ญี่ปุ่นเอออะไรอยู่เนาะอืม
แสดงงานใช่ใช่ใช่
ยัง life is a journey ค่ะทุกคน คิดว่าถ้าตอนเนี้ยทุกอย่างหายหมดยกเว้นทักษะและความรู้
อ๋อ คิดว่าไม่มีปัญคิดว่าไม่มีปัญหาอ๋อจริงก็กังวลเรื่อง วันหนึ่งเพจจะปลิวหายไปเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้ามันยังมีพื้นที่ให้เราได้โชว์ผลงานอะไรเงี้ยฝีมือยังอยู่คิดว่า ไม่ไม่ยากที่จะกู้กลับมา
จะใช้ทางเดิมไหมคะ
ใช้ทางเดิมไหมเปิดเพจอะไรเงี้ยเหรอ
อืมเพื่อ
ก็ลองทำเดิมก่อนถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยว่ากันถ้าถ้าสำหรับผมอย่างน้อยถ้าทักษะอยู่เราวาดรูปที่ดีออกมาได้คนที่เห็นค่านั้นมันมันมันเจอคนเดียวมันก็ซื้อรูปเราแล้วไงอันนี้ก็เลยไม่ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่แต่อาจจะยุ่งยากถ้าเปิดสอนหรือคอร์สออนไลน์เราไม่มีคนรู้จักแล้วก็ต้องสร้างสร้างชื่อนี้ใหม่
ทางเดิม อืม
อย่างภาพที่ว่ามันก็มันก็เป็นตัวที่บอกได้แหละเป็นตัววัดแหละว่าคนจะนิยมไม่นิยม
แต่ว่าใช้ take time นะคะทุกคนอย่ารีบร้อน <laughs> มันไม่ใช่สิ่งที่แบบแบบปุ๊บวันเดียวได้เลยเนาะ
แต่มันเจอคนที่มัน
เออ
เก่งมากก็มีเหมือนกันนะ
ก็จริงก็จริงแต่ของพวกนี้เหมือนมันคุมไม่ได้อะทุกคนคือมันควบคุมไม่ได้จริงๆอยากจะมาคือนั่งเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเทียบกับคนอื่นโอเคมันก็มันก็คงมีความรู้สึกนั้นแหละแต่สุดท้ายคือมัน
ใช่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  อืมอืม
มันใช้เวลาอะเออบางคนก็อาจจะมีดวงแต่ถามว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปไหมอะ
มันต้องเป็นงี้ ถ้าคนที่เรียบไวคือเจอตัวเองแต่เด็กได้ฝึกฝนเต็มที่
อืม อ่ามีต้นทุนนั่นแหละ
ได้มีเออได้มีได้มีคนชี้นำแล้วก็มีเป้าหมายเป้าหมายใหญ่ ถ้ามีครบพวกนี้จะจะทำได้เร็ว
อ่านี่ได้ทริคไปแล้วนะคะ
ถ้าแก่จริงมันจะเป็นเขาบอกอันนี้มันเป็นสามเรื่องในการเป็นปรมาจารย์ในเรื่องอันใดอันหนึ่ง การมีคนชี้แนะเราอาจารย์การฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง commitment เป้าหมาย
อ่า
สามอย่างนี้ฮะ
อย่างเช่นคอร์สพี่เต้ยเป็นต้น
<laughs> แต่ตะกี้คือการเป็นปรมาจารย์นะไม่ใช่การที่ทำให้เราโด่งดังนะ
อ่าเข้าใจค่ะคือการทำให้ทักษะของเรามันแบบว่า
เออเออเออ ใช่ใช่เก่ง
เป็นคนที่ได้รับการยอมรับอ่าระดับหนึ่งอืม
level up อ่าใช่ใช่
ก่อนจากโลกนี้ไปอยากให้คนจำว่ายังไงอยากให้ทุกคนแบบมองว่าเอ้ยพี่เต้ยเป็นคนยังไงหรือว่าอยากให้เขาจำพี่เต้ยว่ายังไง
จริงๆคำถามนี้เป็นคำถามที่ที่ดีนะฮะผมยังยังค่อนข้างลางๆนะแต่ก็อยากได้ในเป็นที่รู้จักในแง่สิ่งที่เราทำไว้มันมันมอบความสุขให้ความบันเทิงอะไรกับเขาไว้
อืม
เอ่อไอ้ที่ผมพูดลางๆไปถึงว่ามันไม่รู้มันอาจจะเป็นภาพวาดหรือหนังสือผมคิดว่าเคยเป็นมันเคยเป็นหนังสือภาพวาดหรือในในลักษณะเป็นการ์ตูนมาก่อนคือประมาณว่าเป้าหมายที่ผมจะไปตอนนี้มันเป็นเรื่องผมอยากอยากวาดรูปอยากวาดรูปใหญ่อยากวาดรูปที่ impact ผู้คน
อืม
แต่พอตอนแล้วเนยถามคำถามนี้มานึกถึงตอนตาย มันมันคำตอบน่าจะเป็นหนังสือหนังสือ art book หนังสือภาพอะไรเงี้ยที่มันเหมือนเราอ่านการ์ตูนเรื่องนึงแล้วเรามีความทรงจำที่ที่มันมีความสุขและสวยงามผมการที่การ์ตูนในวัยเด็กที่เราอ่านแล้วเรานึกถึงมันขึ้นมาพอเวลากลับมาอ่านเจอแล้วมันรู้สึกมีความสุข
อือฮึ อ่า
ในการอ่านการ์ตูน
คืออยากจะให้มีหนังสือที่รวบรวมความรู้สึกรวบรวมอะไร
ที่มันทิ้งไว้ให้คนอ่านแล้วแบบผมตายแล้วคนยังอ่านหนังสือผมกลับมาอ่านแล้วมันสนุกอยู่หรือเป็นประโยชน์ในแง่ให้ความบันเทิงในความรู้สึกในด้านบวกอะไรอย่างเงี้ย
ทิ้งไว้ให้คนอื่น อ่า จริงๆเนยว่าคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ทุกคนควรจะลองไปคิดดูเพราะมันช่วยได้เยอะเลยแล้วก็อ่ะโปรโมทหน่อยช่วงนี้เหมือนแบบคิดว่าจะมีโปรเจกต์อะไรหลังจากนี้ไหมคะ
โปรเจกต์อะไรหลังจากนี้ก็คอร์สออนไลน์ก็เปิดเรื่อยๆฮะสีน้ำมันจะเป็น
อืม อ่าไปเรื่อย
มันจะเป็นเวียนกันไปฮะก็เป็นผมบ้างครูตองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครูจิ๊บบ้าง
ๆอืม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  อืมอืมอืม
แล้วแล้วก็นี่เอ่อภาพวาดกับงานแสดงผมก็ยังมีแสดงอยู่ก็ยังมีที่ทองหล่อ
อืม อืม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 
อืม ร้านเอ่อ Palette Art Space นะฮะใคร
อืม
อยากดันด้นไปญี่ปุ่นก็รอโควิดจบปีหน้าก็จะได้ก็ยังได้แสดงต่อเจ็ดเมืองตามเจ็ดเมืองที่วาดฮะที่ฝากไว้ก็ปีหน้าก็จะมีหนังสือเล่มใหม่มาคือเล่มสวระครับ
อ่าก็คือไอ้ที่ที่
อ่าก็ฝากรอติดตาม
ที่จัดแสดงอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
อืม
โบนัส เราถามคำถามสุดท้ายกับพี่เต้ยค่ะสำหรับนักวาดหลายคนที่เป็น introvert ก็คือไม่ค่อยชอบเข้าสังคมหรือสุงสิงกับคนนะคะ ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงก็มาฟังคำตอบกันเด้อ
บางทีเราก็อาจจะมาเสียโอกาสในการที่ได้เจอผู้คนที่บางคนอาจจะได้เป็น connection ดีๆของเราอะไรเงี้ยที่จะไป ทำให้เป้าหมายบางอย่างเราสำเร็จก็ได้
อืมอืมอืม
อืมบางทีก็การที่เราสร้างโอกาสตัวเองได้เจอคนใหม่ๆแล้วก็เลือก เก็บ connection กับคนที่มีโอกาสดีๆไว้ก็เป็นเรื่องที่ก็ควรจะทำเหมือนกันฮะ
อืมถ้าไม่มี connection มันจะแย่ไหมคะ
ถ้าไม่มี connection จะแย่ไหมถ้าเรามีกลุ่มลูกค้าอยู่มันก็ได้อยู่ไม่ต้องมี connection เพิ่มก็ได้แต่ถ้าแต่สำหรับผมผมมาเริ่มคิดเรื่องนี้เมื่อเราอยากไปที่เป้าหมายที่สูงขึ้นหรือเราต้องการที่เป้าหมายที่อยากได้เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นเช่นผมอยากจะไปแสดงงานที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผมผมเอาเอางานเดินทงทงแล้วไปเสนอที่เมืองเขาไม่ได้
อืม อ่า อืม
ต้องหาคนที่มี connection ที่เมืองนั้นหรือคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ที่อยู่ในกลุ่มที่ได้ไปรู้จักคนที่นำเสนองานได้อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่
อืมอืม อืม
จะทำเป้าหมายใหญ่สำเร็จ
อื แล้วถ้าเขาไม่กล้าพี่หมายถึงว่าไอ้คนที่เป็น introvert เขาแบบไม่กล้าออกมาแบบไม่อยากเอ้ยกลัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช้
พี่เคยเป็นไหมหรือว่า
ใช้เสียใช้คนอื่นทำเสีย
ใช่คนอื่นเหรอ
ก็ก็เหมือนเหมือนเป็นการที่มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์แหละที่เราจะวานให้คนอื่นทำให้เราหรือส่งต่อให้เรา
อืม
เช่นมันไม่งั้นก็ไม่มีอาชีพที่ที่เป็นเซลล์ที่ต้องขายให้เรา
อืม
เราจะความสามารถเราจะจะไม่ได้ไปแบบสุดไปทุกทางอ่ะขายเก่งสุดๆวาดเก่งสุดๆอ่ายังไงดีประสานงานเก่งสุดๆจะไม่ค่อยเจอคนอย่างนี้เราจะเจอคนประเภทที่เก่งด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษหรือแบบเป็ดที่ไม่ได้เก่งทุกอย่าง
อืม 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 อ่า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 
อืมอืมอย่าง อย่างผมก็ไม่ใช่คนที่จะขายเก่งที่สุดแน่ๆ
อ่าอ่า
อ่าอ่าแต่ผมอาจจะเป็นคนวาดรูปที่ที่ที่มีฝีมือ
ก็ให้คนอื่นช่วยไปหา connection เพิ่มอีกทีนี้ได้เออเออ
ใช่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 ผมก็พูดประสานงานพูดไม่เก่งหรืออะไรอย่างนี้อืมก็อาจจะหาคนขายงาน
อืม อ่านะคะ
มาช่วยเราครับ
อ่าดีมากค่ะขอให้ทุกคนได้ ได้ connection และได้โอกาสดีๆไปนะคะเย้
กา
ระหว่างรอคลิปหน้าก็ดู playlist ที่ขึ้นภาพนี้ไว้ได้นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนได้ทั้งความรู้และความรู้สึกดีๆเหมือนในคลิปนี้ แล้วก็จบท้ายด้วยภาพที่พี่เตยวาดเนยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย